ขอถามในสิ่งที่โพสต์ล่าสุด
ที่โพสต์ล่าสุดเป็นจดหมายอันนั้นนะคะ
โอ้อันนั้นทุกคนตกใจมากเลย
ใช่ใช่มันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ความจริงมันคือเนี่ยครับมันเป็นการรณรงค์ของวันโลกหัวใจครับ วันหัวใจโลก แล้วก็พอดีทางงานเนี่ยเขาอยากให้ผมรณรงค์ถึงความสำคัญ ให้คนตระหนักถึงความสำคัญว่าหัวใจเนี่ยสามารถวายเฉียบพลันได้อย่างเป็นเรื่อง เอส ซี เอ คือ Sudden Cardiac Arrest คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยฮะคือเป็นโครงการที่แบบว่าเรามีโปรเจกต์ด้วยการจะช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยข้อความด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอยากจะให้ความจริงเจตนาคืออยากให้ทุกคนรู้ว่ามันสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคนจริงๆ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะลองไป search ดูใน Google เอ่อตอนนี้ภาวะที่คนหัวใจวายเฉียบพลันเนี่ยมันมากขึ้นเรื่อยๆ ประเทศไทยเราก็ติดสถิติโลกนะฮะมันมากขึ้นโดยไม่ควรมี ก็เลยเป็นการที่อยากจะให้คนตระหนักรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นทุกจังหวะ แล้วก็เลยจะมีข้อความที่เขียนถึงเอ่อเป็นเหมือนความในใจเป็นการระบายเพื่อให้ไม่ใช่ระบายครับพูดผิดหมายถึงเป็นความในใจที่แบบว่า พูดว่าเหมือนจะเป็นการที่ให้ทุกคนไม่ประมาท แล้วก็จะบอกว่าไม่กลัวตายไหมอาจจะใช่ อ๋อมันจะมีอีกโครงการหนึ่งที่ผมจะไปเป็นวิทยากรวันที่สี่นี้ มันพอดีชนกันพอดีไม่รู้ได้เห็นหรือเปล่าที่ผมโพสต์ว่าการเตรียมตัวตายก่อนตาย อันนี้ผมจะเป็นวิทยากรวันที่สี่ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ท่านพุทธทาสภิกขุท่านเคยพูดไว้ตั้งนานแล้ว ก็คือท่านเคยเทศไว้เกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวตายก่อนก่อนตาย แล้วมันสอดคล้องกับโครงการนี้พอดีนะฮะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นสิ่งที่อยากจะแบ่งปันความรู้ให้ทุกคนทุกคนรู้ว่าควรตระหนักถึงสิ่งนี้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยครับ
เพราะเพราะหลายคนนึกว่าเป็นจดหมายลาอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นแล้ว
จะจะเรียกว่าจดหมายลาไหม ถ้าเอาเรื่องจริงผมเป็นคนชอบเขียนอย่างนี้อยู่แล้ว หมายถึงว่าไม่เคยโพสต์ ผมจะเป็นคนชอบเขียนว่าถ้าสมมติวันนี้ผมตายผมอยากทำอะไร ผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำอันนี้ที่ผมถามตัวเอง ถ้าพรุ่งนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแต่ส่วนใหญ่ผมจะถามว่าถ้าวันนี้ตายอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วมันจะเหมือนเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าอ๋ออันนี้ยกเลิกดีกว่า อันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำมันจะทำให้เรา จัดสรรเวลาชีวิตได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับ
คือไม่ได้มีปัญหาอะไรในชีวิตเพราะหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะพี่แบบว่าอยู่ในภาวะอะไรกับชีวิตหรือเปล่า
ไม่ไม่ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ เป็นการที่แบบว่า เรียกว่าแบ่งแบ่งปันให้คนตรงมากขึ้น อยากให้คนได้รู้สึกแบบว่าไม่ต้องยึดติดกับตัวตน ท่านในที่ผมเขียนเนี่ยจะมีตอนช่วงที่บอกว่าอยากให้ใช้ชีวิตแบบว่าโดยไม่ยึดติด คือให้ แน่นอนยังเป็นมนุษย์อยู่ชีวิตทางโลกงานการทุกอย่างต้องทำหาเงิน แต่ว่ายิ่งยึดติดยิ่งทุกข์แล้วยิ่งทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยยิ่งตายตอนก่อนตาย อันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ตรงเลยตอนผมอยู่โรงพยาบาลเนี่ยฮะ เพราะผมเข้าโรงพยาบาลมารอบที่โอ้โหหกแล้วแต่ว่าไม่ได้ออกข่าวไปหลายรอบ ผมเอาอ่านหนังสือธรรมะ แล้วก็เปิดซีดีอ้อแล้วก็ ตอนนอน ร่างกายมันรู้สึกมันเจ็บ มันก็คงเจ็บ แต่มันไม่ได้รู้สึกกับร่างกายเพราะเหมือนเตรียมตัวว่าถ้ามันจะไปก็มันก็ต้องไปทุกเมื่อห้ามไม่ได้ มันเลยทำอันนี้เป็นข้อดีจริงๆครับว่าถ้าจังหวะที่เราจะไปแล้วเรามีสติรู้ว่ายังไงเราก็ต้องไป มันจะทำให้เราเครียดน้อยลงเครียดน้อยลงตอนที่จะไป
แสดงว่าทุกวันนี้เรา
หรือว่าเพราะว่าเราผ่านเราเฉียดเราตายไปแล้วหนึ่งครั้งมันเลยทำให้เราต้องเตรียมตัวอีกครั้งหนึงไหมหรือว่ายังไง
อันนี้ อันนี้น่าจะใช่ แต่ผมเป็นคนชอบเตรียมตัวอย่างนี้อยู่แล้ว ตั้งแต่ที่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆ ชอบปฏิบัติธรรมแล้วไปเจอซีดีท่านพุทธทาสเรื่องการเตรียมตัวตายก่อนตายตั้งแต่เด็ก แต่พอจะบอกว่า ตรงนะถ้าเทียบคือมันทำให้เห็นภาพมากขึ้นตอนป่วย พอป่วยตัวเองก็เห็นภาพและเข้าใจมากขึ้นมันทำให้ไม่ยึดติดมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ตกใจไหมคะหลายคนแบบฮือฮากับสิ่งที่เราโพสต์มาก
โทรศัพท์ผมร้อยกว่า
แห่ให้กำลังใจ
ตอบตอบไม่ตกโอ้โหแบบว่าต้องขอบคุณทุกกำลังใจมากๆครับขอบคุณทุกความห่วงใยที่สำคัญต้องขอโทษด้วยหากทำให้ใครเข้าใจผิดไปนะครับแบบว่ารู้สึกแบบว่าเอ่อเกรงใจตกใจแล้วก็ขอบคุณด้วยนะฮะไม่ได้มีอะไรที่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดอะไรครับ
เขาเขาก็เลยไปโยงกับเรื่องครอบครัวของเรากับภรรยาเราตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่น่าจะใช่ครับเพราะกิจกรรมกับลูกตอนนี้ก็เยอะครับแต่ไม่ค่อยได้โพสต์ใช่ฮะทำกิจกรรมเยอะ
อันนี้ขออนุญาตสอบถามก็คือก็เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
คือจะเป็นคุณพ่อเหมือนเดิมครับยังไงก็เป็นคุณพ่ออยู่จนกว่าผมจะจากโลกนี้ไปก็คุณพ่ออยู่
พ่อเลี้ยงเดี่ยว
แต่
ก็เขาเอ่อของเขาก็ยังทำหน้าที่ของเขาคุณแม่ผมก็ทำหน้าที่คุณพ่อใช่ครับต่างคนต่างทำหน้าที่
แต่คือ สถานะสถานะภรรยาไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยใช่ไหมครับพี่
ตอนนี้คือพ่อและแม่ที่ผมอยากให้เขาโฟกัสต่างคนต่างโฟกัสใช่ครับเป็นขอเป็นคุณพ่อที่ดีดีกว่า
เกิดอะไรขึ้นนะฮะเอาขออนุญาตถามตรงๆว่าเกิดอะไรขึ้นถึงเหมือนว่าเออ
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆฮะไม่ทราบจริงๆไม่เป็นเรื่องที่ผมไม่ทราบจริงๆ
เลิกลากันอะไร แสดงว่าพี่เอสไม่ได้คุยกับฝั่ง คุณแม่
อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆก็ต้องถามเขาดีกว่าฮะผมแต่คือในเมื่อ ชีวิตคู่มันคือคนสองคน ถ้าในเมื่ออีกคนตัดสินใจยังไงเราก็ต้องผมไม่ชอบขัดคนอื่น
อืมแสดงว่าสิ่งที่เราโพสต์ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเราเรื่องเรากับเรื่องภรรยาเลย
อ๋อไม่ เกี่ยวกับการโปรโมทเรื่องเอ่อ sudden cardiac arrest ครับการวันหัวใจวายเฉียบพลัน
แต่แต่ผมสงสัยว่าในฐานะพ่อและแม่ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกันเลยครับว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างนี้พี่เอส
ก็ อาจจะเป็นอะไรที่ มันเป็นบางคำถามเราถามไปต่อให้เราได้หรือไม่ได้คำตอบมันก็อาจจะไม่อยากจะไปกดดันเพื่อได้คำตอบก็เลยแบบว่าถ้าจะคนอื่นตัดสินใจยังไงผมอันนี้เรื่องจริงครับผมเป็นคนไม่ช่อย ไม่ชอบถามเกินสองครั้ง ไม่ชอบถามเกินสองครั้งถ้าถามเกินสองครั้งไม่ได้คำตอบก็คือไม่ถามอีกเลย
พี่เอสและในฐานะพ่อกับแม่เราแบ่งกันดูลูกยังไง
ก็เจอกันตามเวลาวันถ้าต่างคนต่างเออเขาเรียกว่าจัดตารางเวลากันฮะจัดล่วงหน้ากันยาวเหมือนกันใช่ครับ
แล้วกับลูกสาวตอนนี้เป็นไงบ้างคะก็
เอ๊ะเรามีโพสต์ยังไม่ได้มีโพสต์คลิปหลายคลิปคือตอนนี้ลูกเขาเป็นคนที่แบบว่าต่อรองเก่ง อันนี้เป็นเรื่องจริงฮะต่อรองเก่งแล้วก็ตอนนี้ให้ลูกเริ่มหัดขายของ มีให้มีกระเป๋าแบบว่าเป็นเขาเป็นแบบว่าแม่ครัวเขาทำอาหารแล้วก็รับโทรศัพท์ลูกค้าแต่คือเป็นเกมนะฮะ แล้วตอนนี้แบงค์ยี่สิบเต็มกระเป๋าเขาแล้วเขาก็จะพกแต่ว่าถ้าเป็นเวลาลอง test เขาอยากจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใต้สำนึกยังไงถ้าเป็นคุณปู่คุณย่าสั่งของเขาบอกเขาไม่เก็บเงินฟรีแต่ถ้าเป็นคุณป้าคุณลุงเก็บเงินยี่สิบบาท
ก็ยัง
คุณพ่อไม่เก็บเงิน
อ๋อก็ยังไคเนสอยู่ใจดี
ใช่ฮะ ยังใจดีใจดีเป็นคนใจดีมากใช่ครับ
ค่ะแล้วเราก็จะมีกิจกรรมหรืออะไรกับ กับลูก
กิจกรรมก็มีกันเรื่อยๆฮะแต่ว่าข้อเสียยอมรับว่าข้อเสียตัวเองคือไม่ได้โพสต์เป็นคนไม่ชอบโพสต์แต่ว่าก็มีเก็บไว้เยอะเดี๋ยวคงต้องให้แบบว่าพี่ปอยครับพี่ปอยช่วยโพสต์ด้วยนะฮะ กิจกรรมของคุณลูกมีหลายกิจกรรมมาก
แต่ว่าลูกสาวก็เป็นความสุขทางใจเราเนาะ
เขาเป็นคนที่แบบว่าผมชอบเขาที่เขารู้สึกรู้สึกว่าเขาจะฉลาดกว่าพ่อ จริงๆครับผมชอบผมชอบพูดแต่เด็กตั้งแต่ว่าถ้ามีลูกที่ถ้าลูกฉลาดกว่าพ่อได้เมื่อไหร่นั่นคือความภูมิใจของผม
แต่เองก็ฉลาดมากแล้วนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็โอเวอร์ไป
คือถ้าฮะ
มะป่าไม่ควรจะหวานขนาดนั้น
ไม่ไม่ไม่ใช่พี่เอสฝากโครงการวันเสาร์ของพี่เอสนะครับ
แต่มันคนน่า
โครงการวันเสาร์เรื่องการเตรียมตัวตายก่อนตาย
อ่าใช่ใช่ที่พี่จะบรรยายครับ
เอ่อวันเสาร์อันนี้เราสถานที่เราคือที่ อมรินทร์ ที่อมเอ๊ะอมรเดี๋ยวนะฮะขออนุญาต คุยกันแป๊บหนึ่งนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ลืมชื่อสถานที่กลัวพูดชื่อผิด
บอกรายละเอียดโครงการก่อนก็ได้ครับ
อ่าโอเคครับคือวันเสาร์วันเสาร์ที่สี่ตุลาคมนะครับผมจะเป็นวิทยากรจะไปให้เรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์ของตนเองผสมกับ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากธรรมะในเรื่องของการเตรียมตัวตายก่อนตายมันอาจจะฟังแล้วดูเป็นการบรรยายวิทยากรที่รุนแรงจังเลยแต่ว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครที่ดูตอนนี้สามารถปฏิเสธความตายได้ ไม่มีจริงๆไม่มีเลยแต่ทุกคนดันลืมเตรียมตัวตายก่อนตายผ่อนบ้านก็ลืมกู้เอ่อเตรียมตัวกู้นะฮะมีเตรียมตัวทุกอย่างแต่ไอ้ตายที่มันชัวร์ๆเราไม่เคยเตรียมตัวเลยก็เลยอยากจะแบ่งปันซึ่งอันนี้จะเป็นเรื่องประสบการณ์ตัวเองที่ยังไม่เคยแบ่งปันด้วยอยากจะแบ่งปันในวันเสาร์ที่สี่นี้นะครับผมในสถานที่ อาคารอมรรัชดาภิเษกนะครับหรือว่าถ้าใครยังไม่ทราบลองไปดูใน ในเพจ เอส กันตพงศ์ก็ได้ฮะจะมีรายละเอียดอ้อแล้วก็ไม่เสียค่าเข้านะครับงานเข้าฟรีมีอาหารมีเครื่องดื่มรับรองด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เอถ่ายรูปก่อนครับ
ครับ ขอบ